สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับผมตอนนี้ก็จะพาพี่แป็บซี่ไปกินหญ้านะครับ เนี่ย อืมอืมอืม อืม เดินมาแล้วครับ กำลังกินหญ้ามาเรื่อยครับผม ตอนเช้าบรรยากาศครับผม ครับมืดนะครับมันเย็นๆครับ ตอนนี้กำลังออกมากินครับนี่ อ่ะ เฮ้ย มาไปกินยาสวยๆมามา มา อืม อืม ครับผมนะครับไปกินยาแล้วครับ6 โมงกว่าแล้วครับ ยังไม่สว่างยังไม่แจ้งเลยครับนั่นครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับถ่ายไกลนะครับ เห็นช้างไหมครับนะครับไปกินหญ้าอยู่ครับ แป๊บซี่ของเราเองครับผม บรรยากาศยามเช้าครับสวยมากครับผม นะครับรอบๆครับมีแต่หญ้าครับผมนี่ เขียวอยู่ครับเขียวบ้างแห้งบ้างครับ นี่กำลังกินหญ้าเล่นดินแล้วครับนั่น นะครับความสุขส่วนตัวของช้างครับผมเล่นดินครับเรื่องธรรมชาติครับชีวิตช้างครับ มาแล้วมากินหญ้าแล้ว ครับภูเขาครับผมสวยมากครับ สวัสดีสวย <laughs> ไอ้มะม่วง มาสุโล มาดูแลพี่แป็บซี่ครับ ครับผมเดี๋ยวก็จะไปตัดหญ้านะครับผม ก็ขอเท่านี้ครับปล่อยให้เขากินหญ้าก่อนครับผมเดี๋ยวก็จะเอา ไป กินหญ้าอีกวันหลังครับผมเดี๋ยววันนี้จะไปตัดหญ้าให้เขากินครับผมสวัสดีครับ